สวัสดีครับอดี RaiSaRaTH นะครับผมวันนี้ก็จะมาตีลีก Legend เหมือนเดิมเนาะเซตทหารที่ผมใช้ก็เป็นเซตเดิมนะครับเป็นปู่เจควอล์กลูกไฟลาวาบอลลูนเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไม้แรกของวิดีโอนี้แล้วก็ของวันนี้กันนะครับผม ผมจะรอดไหมเนี่ย บ้านหลังนี้ ถ้าเกิดเข้าทางนี้เราจะเข้า ฝ่าหน้าเต่านะ ซึบ แต่ผมต้องเข้าฝ่าหน้าเต่าไหมเนี่ยอ่ะผมจะลองเข้าฝ่าหน้าเต่าดูนะ จริงๆมันไม่สมควรจะเข้าฝ่าหน้าเต่าโอ้แต่มันไม่ได้อะ ในเมื่อไม่ได้เหรอ ไม่ได้แล้วก็ต้องเข้าทางนี้นะครับ ที่ผมบอกไม่ได้เพราะไม่น่าจะเข้าไปถึงอินโฟโนเออถึงเสามรณะเนาะ บ้านมันพาออกนอกนะดูดิ เป็นวิสาดเป็นธนูออกมานะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเข้าไปถึงด้านในอ่ะ ลองหุ่นนะ ไปทางไหนเนี่ยโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จึ๊บ อืม แล้วมันก็เหลือตรงนี้ไว้ด้วยนะ หนึ่งสองสามตรงนี้ โยนเขย่าตรงนี้ ตามด้วยบอลลูนแล้วก็นางฟ้านะครับผม โอเค คิงควีนนะครับไป นะ super barbarian ตรงนี้ตรงนี้เจ๊ลงตัดตรงนี้นะครับ ระเบิด โอเคหมี รถระเบิดนะครับ สวย ดูปู่ผมสักหน่อยหนึ่งนะ บอลลูนลงสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะเขย่าตรงนี้นะ โอ้อันนี้เขารัดฮีโร่ขึ้นมาเหรอ ผมเจอบ้านรัดฮีโร่เหรอเนี่ย แต่บ้านเขาแข็งมากเลยนะแต่เขารัดฮีโร่ขึ้นมานะครับ โอเคโถมน้ำม่วงตรงนี้นะครับ บ้านตึงแต่ฮีโร่แบบนี้จะตียังไงเนาะผมไม่ ไม่รู้เหมือนกันสิ เขาตียังไงเนี่ย ฮีโร่เวลน้อยเหนื่อยนะ เหนื่อยจัดเลยแหละกด skill นะครับ โอเค บอลลูนให้ปูหน่อยนะจึ๊บ ตรงนี้ลงขโมยนะครับธนู ผมจะกด skill queen แล้วนะครับจึ๊บ ผมโถมน้ำม่วงตรงนี้เลย นักล่าฆ่าหัว อ่าผมลงลาวาบอลลูนเลยนะครับอืมตรงนี้ตรงนี้ เหลืออีกสามตัวนะครับบอลลูนผม ผมเก็บไว้ลงตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามนี่ไง โอเคบ้านหลังแรกผมก็ได้สามดาวแล้วนะปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมสุดยอด เปิดสวยนะ ไม่รู้ว่าไม้ต่อไปจะสวยแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ไม้เปิดผมสวยแล้วนะ เจอรัตฮีโร่นะครับ แต่จริงๆรัตฮีโร่สำหรับบ้านตอนกันผมว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เนาะ ก็มีแหละนิดนึง แต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม โอเคครับ บ้านหลังถัดมานะครับผมเป็นบ้านหลังนี้ โอ้ ป้อมไม่ตันด้วย แล้วตัวผมจะเข้าในไหมเนี่ย มีแววว่าตัวผมจะไม่เข้าในนะ เดี๋ยวผมลองดูกันนะ อ่ะผมต้องลองลงตรงนี้นะครับ แล้วดูว่าตัวผมจะไปไหนต่อเนาะ โอเคไปตรงนี้ต่อก็ล่องหนนะครับ ที่ผมยังไม่ลงยาล่องหนหรือลงช้าเพราะว่าผมไม่รู้ว่าตัวผมมันจะไปไหนต่อเนาะ ผมเลยรอตัวผมมันเดินนิดนึงนะครับ เราจะได้ลงยาล่องหนครอบเผื่อมันเดินไปนะ อ้ายตัวผมไม่ดีเลย ไม่ดีเลย ได้ตรงนี้ ผมว่าผมจะอาจจะต้องโยนไปตรง เสามรณะเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเตรียมรีคอร์นะครับ จึ๊บ ผมจะปูลงฝั่งนี้นะ ตามด้วยบอลลูนและนางฟ้านะครับ โอเค เพื่อความชัวร์ ผมจะคุมตรงนี้ ตรงนี้ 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 จึ๊บโยน สุดยอด ผมมองไม่เห็นด้วยนะ อะไรครับเนี่ยอ่ะ โยนไม่สวยแล้วดูว่าเราจะแก้ได้หรือเปล่านะครับ โชคต้องลองดูนะว่าอันนี้บ้านมันเลเวลไม่สูงเนาะ ถ้าเราโยนไม่สวยแล้วเราจะสามารถตีสามได้ไหมต้องลองดูกันอีกทีนะ แต่มันก็พอมีโอกาสได้อยู่นะครับ เพราะว่าบ้านมันป้อมเลเวลไม่สูง โอ้แต่ผมมีปัญหาตรงนี้ละ เนี่ยผมเริ่มมีปัญหาละ โอ้โห ป้อมเลเวลไม่สูงไม่พอ เออ โยนไม่สวยไม่พอนะครับ มาเสีย skill คิงใกล้ๆนี่นะ อ่ะมาลองดูนะครับ ว่าผมจะได้ไหม ก็คิดว่า จะพยายามเลื้อยไปจนกว่ามันจะได้นะ เอามาดูกันดูกันดูกัน น้ำม่วงลงนี้ก่อนจึ๊บถ้าปูผมตายคือผมไม่ต้องไม่ต้องเล่นแล้วนะ แบ็คแน่ๆนะครับ โอเค อย่างนี้ทีมผมน่าจะเดินเข้าไปถึงข้างในได้อยู่นะ จึ๊บ อ๋อเขาก็มาจากบ้านสิบหกตันนะเนี่ย ไม่ใช่บ้านกระหล่อยปอยนะครับ ก็ก็ได้อยู่นะ ผมลงธนูตรงนี้ครับมินเนี่ยนปึ๊บ ลงลาวานะครับบอลลูนตรงนี้นี่ลงไปเลย จึ๊บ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  อ่าโอเคได้อยู่ โชคดีที่บ้าน โอ้โห ผมไม่เห็นจริงๆนะ เดี๋ยวผมต้องลองกลับไปดู replay ตัวผมอะผมว่าทหารอะมันบังเสาไฟฟ้าจนผมไม่เห็นว่ามีเสาเสาไฟฟ้าโผล่ขึ้นมาเนาะ ไม้นี้เกือบไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะ บ้านหลังนี้ ตัดปึ๊บปึ๊บ จะเข้าเสามรณะให้ผมไหม ลองดูนะ จะถึงไหมเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้วอะ เขาต้องโถมป้อมตรงนี้เพื่อล่อเจ๊ผมมา ให้ผมลงเจ๊ตรงนี้ แต่ผมก็จะลงตรงนี้ ผมขออย่างเดียว จิ้งจอกอะไรผมก็จะตาย โอเค ผมจะโถมไปนะเรื่อยๆ จนกว่าผมจะได้เสามรณะนะครับ มา ผมจะเอาเสามรณะให้ได้ ผมจะยอมเสียอีกหนึ่งขวดเพื่อเสามรณะ อ่า ถ้าเกิดผมได้กลุ่มนี้ทั้งหมดนะ ก็จะดีมากเลยนะ โอเค ได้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  แบบนี้ผมก็ได้ละ ลงปูนะครับ บอลลูนแล้วนางฟ้าเนาะ โอเค ได้อยู่นะ ผมจะใช้ super barbarian ตรงนี้ เจ๊ลงตัดด้านนี้นะครับ queen king golem ไประเบิดตรงนี้หนึ่ง เดี๋ยวผมจะปูโยนเข้าไปตรงกลางนะ หนีไปสามระเบิดตรงนี้อีกหนึ่งรถ โอเค นักล่าฆ่าหัว บอลลูนให้ปู เอ้า ผมเหลือยาล่องหนขวดเดียวเหรอ แล้ว queen ผมออกมาทางนี้เหรอ เดี๋ยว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  อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใคร อืมโอ้ย ได้ได้ได้ เออ ได้อยู่ได้อยู่ มามา โอ้โห สามชัดชัด ไม้นี้ผมน่าจะสามแล้วนะ สามชัดชัด ดีนะควีนเราเดินกลับเข้าไปเนาะ ถ้าเกิดควีนมันมาดึงปู่ออกนี่ก็งานมานะครับ มันมาดึงในจังหวะที่มันไม่มีอะไรสำคัญแล้วเนาะ จะลงน้ำม่วงตรงนี้เลย ปึ๊บ โอเค มินเนี่ยนผมลงตรงนี้ ตรงนี้ ขโมย ธนู อ่า เรียบร้อย บ้านหลังนี้ผมก็ได้สามดาวนะ โอเค เหลืออีกหนึ่งหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะ อีกหนึ่งหลัง โอเคครับ โอเคครับ มาดูบ้านหลังสุดท้ายของวิดีโอนี้กันนะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ผมต้องเข้าตรง ตรงนี้แหละ ฝั่งนี้นะครับ เจ๊ป้าย ที่ผมเลือกเข้าฝั่งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงๆมันเข้าด้านนู้นหรือด้านนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเลือกเลยเนาะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเข้าฝั่งนี้โอกาสที่ผมจะไม่เจอไอ้ระเบิดตุ้มอ่ะ มีโอกาสมากกว่าที่จะไปไปฝั่งนู้นนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเข้าทางนี้เนาะ นั่นไง นั่นไง อ่า มา มาสิ เอาสิ เอาสิ ได้ละเสามรณะของผม แล้วก็ไปทางนู้นต่อด้วย เออ มันต้องงี้ อ่า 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 เจอระเบิดตุ้มด้วย เจอระเบิดตุ้ม ไปรับระเบิดเล่นๆนะครับ ลงปูฝั่งนี้นะครับ ตามด้วยบอลลูนแล้วก็นางฟ้าเนาะ โอเค ผมจะลง golem ก่อนนะ golem king queen นะครับ ไป หนี super barbarian เจ๊กด skill ระเบิด ผมจะลดลงตรงนี้เลย เพื่อให้บังคับให้ king เข้าไปตรงนู้นเลยนะ ผมจะลงระเบิดให้มันเยื้อง โอ้โห ไปทางนู้น ก็ได้ได้อยู่ ไม่เป็นไร ผมจะเขย่าตรงนี้นะ เพราะผมคิดว่า king ผมจะเดินเข้าไปลึกนะครับ เราต้องสังเกตง่ายๆเลยนะ ก็สมมติเราคาดว่า king เราจะเดินเข้าไปลึกอะเราเขย่ากำแพงชั้นต้นก็ได้นะ แต่เกิดเราคิดว่า king เราจะเดินเข้าไปไม่ลึก เราก็เขย่ากำแพงชั้นสุดท้ายเนาะ เพราะว่า skill king มันจะกดให้กำแพงห้องนี้แตกพอ get ไหม อันนี้ผมไม่รู้เพื่อนๆ get ป่ะนะ อ่ะเดี๋ยวผมลงน้ำม่วงนี้ก่อนปึ๊บ แล้วผมก็ยังไม่ได้โยนลูกไฟด้วยนะ อ่า มาสิ มา ผมไม่ได้โยนลูกไฟด้วย แล้ว king ผมก็ออกไปนู่นด้วย เอาดิ ผมไม่สนด้วย ผมก็จะปล่อย king ไหลไปนะ จริงๆกด skill ตรงบ้านนะคุ้มดีที่สุดเลยนะ แต่ผมไม่กดไง ผมมากดแถวนี้นะครับ อะไรกันเนี่ย เออ แล้วเดี๋ยวผมก็จะโยน โยนเลยไหมโยนโยนไปนะครับเขย่าอย่างนี้ โอเค ไปนักล่าค่าหัว เรียบร้อยแล้วนะ บ้านหลังนี้ผมน่าจะได้สามแล้วเนาะ เพราะคิงผมก็ยังอยู่นะครับ ยักษ์ผมก็ยังมี ไอ้วอร์เดนผมก็ยังอยู่นะ คิงผมเนี่ยน่าจะได้ Inferno หลายเส้นแน่ๆเนาะผมลงไปเลยนะครับบอลลูนผมก็ยังมีอีกนะ เรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมก็ได้สามดาวยาล่องหนอีกสองขวดนะครับทิ้งไปเท่ๆเลยนะ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะเออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมจะมีไลฟ์เนาะถ้าเกิดใครอยากดูไลฟ์สดของผมนะครับ ก็เข้าไปกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะผมจะไลฟ์ช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มจะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะลงประมาณสี่ทุ่มเนาะยังไงพบกันวิดีโอหน้าแล้วกันครับผมวิดีโอนี้สวัสดีครับผม